โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับการรีวิว Addon ของผมเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Addon ตัดต้นไม้นะครับ แบบตัดแค่อันเดียวอะครับ มันก็จะล้มทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขุดแร่นะครับ ขุดแค่บล็อกเดียว แร่ก็จะอ่าขุดให้เราเองแบบอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ผมเขียนเองนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดโค้ดให้ดูนะครับ บางทีแบบบางคนไม่เชื่อนะครับ อ่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีดราม่าการก๊อปโค้ดกับอะไรกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงฮึบฮึบอันดับแรกนะครับ ผมจะตัดต้นไม้นะครับ อันนี้คือต้นไม้ที่โลกได้เตรียมไว้ให้เรานะครับ นี่หลังจากตัดแล้วก็จะได้นะครับ แบบนี้เลย ต้องใช้ขวานในการตัดนะครับ เรียบร้อย แต่ใบไม้นี่ไม่ตัดให้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเพิ่มฟีเจอร์ให้นะครับ request มาได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนทำเองผมเพิ่มได้เองอยู่แล้วครับ ใช่แล้วยังไง มันก็จะ drop นะครับเห็นไหมแล้วก็ไปถึงไปดูฟีเจอร์ของส่วนของการขุดแร่กันดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับแร่ที่โลกได้สรรสร้างให้เรานะครับ ผมผมสรรสร้างเองครับ โอเค จะเริ่มขุดแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือขุดแล้วนะครับ ก็จะ drop ตามปกติเลยนะครับ แบบขุดปุ๊บก็ขุดแค่บล็อกเดียวนะครับ มันก็จะ drop ให้เรานะครับ อย่างเท่อย่างดีอ่ะ อันนี้ถ้าเจอ bug หรือว่าอะไรก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ให้นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ได้เลยครับ ใครที่เจอ bug เจออะไรอยากให้เพิ่มฟีเจอร์อะไรก็คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาอัปเดตเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันให้นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูโค้ดกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือห้ามก๊อปนะครับ ใครก๊อปก็ขอให้ตายนะครับ ไปครับ โอเคครับ อันนี้คือส่วนของโค้ดของผมเองนะครับ หลังจากที่ผมอัปโหลดคลิปไปนะครับ ผมก็จะ encode ไว้ไม่ให้ใครดูนะครับ ก็ประมาณนี้ก็กำหนดบล็อกไว้แล้วก็กำหนดแร่ไว้นะครับ ก็ drop ตามปกติ ใครที่เอ่อทุกคนที่เป็นแบบ F ทรง เอฟ ซี นะครับ ก็ช่วยดูด้วยนะครับ ใครก๊อปของผมไปนะครับ อันนี้ผมก็เขียนไว้ ห้ามนำไม่ได้รับอนุญาตจากผู้เขียนห้ามนำไปดัดแปลงเผยแพร่ต่อนะครับ แล้วก็ห้ามใช้เพื่อการค้านะครับ ห้ามเอาไปขายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการลงเลยครับ โอเคครับ มาถึงส่วนการลง Addon นะครับ หลังจากที่เราโหลด Addon มานะครับ ก็สามารถกดกดติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งนะครับเอ่อมันจะเข้ามาในเครื่องนะครับ ตึ้งตรงนี้นะครับ แต่ผมติดตั้งไว้แล้วก็เข้าไปสร้างโลกนะครับ กด create new world แล้วก็อันนี้เลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้หมดเลยครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ แค่แค่เพิ่มเข้าไปปุ๊บแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าไอ้พวกนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ แล้วกดสร้างโลกได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปใช้การจะเอาไปขายหรือว่าเอาไปดัดแปลงหรืออะไรนะครับ อันนี้คือผมตั้งใจทำมากๆนะครับ เพื่อแบบเอามารีวิวนะครับ กดเห็นใจผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ คอมเมนต์ครับในสิ่งที่คุณอยากได้ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ